สวดมนต์นะคะหลวงตาแล้วก็คล้ายกับวิญญาณมาหาค่ะ
อะไรนะ
สวดมนต์แล้วคล้ายกับวิญญาณจะมาหาเราเนี่ยค่ะ
โอ้โหสวดมนต์วิญญาณไม่มาเป็นไปไม่ได้หรอก สวดมนต์นี่ศาสตร์หลวงพ่อเนี่ย นั่นแหละเลิกคบกับมนุษย์แล้วล่ะ มันจะมีวิญญาณเป็นพวกแล้วล่ะเข้าใจไหม ถ้ายิ่งสวดไปไหนสวดไปไหนแผ่นะ โหทดลองมาแล้วไม่ชี้ เนี่ยไปเนี่ยโอ้ยวันเนี้ยไม่มีสตังค์ไว้กินฟรีหน่อยฟรีฮะ เพราะภูมิแถวนี้ได้บุญจริงหรือเปล่าเนี่ย ฟรีนะวันเนี้ยฟรีนะ มีคนบอกเอ้า เลี้ยงวันนี้เลี้ยงวันนี้โชคดีเลี้ยงอ้าวฟรี
เพราะหลวงตามีบุญไปให้วิญญาณเขาไงคะ
ก็ถูกก็สวดมนต์ไง ตอนที่ออกจากวัดสมัยก่อนน่ะ ก็สวดมนต์ไปเอ้า วิญญาณแถวเนี้ยเนี่ย ขี้เกียจนั่งรถเมล์ <laughs> เอารถมารับหน่อย เดี๋ยวก็รถจอดนะ มันต้องทดสอบไงจริงเราสวดเนี่ย ใช่ไหมมันได้ผลไหม หลวงพี่อย่าไปไหนครับ เนี่ยไปเนี้ย เดี๋ยวผมผ่านพอดี ดีไหมล่ะ ทดสอบสิสวดมนต์เรามีประโยชน์อะไร เนี่ยสวดจักรพรรดิมีประโยชน์อะไร แล้วชีวิตแม่ชีไม่ต้องทำอะไรแล้ว สวดมนต์เลี้ยงชีวิตอย่างเดียว อยากรวยง่ายๆไม่ยากหรอก สวดเป็นไหมล่ะ
สวดยังไงคะสวดเป็นนะคะ
สวดเป็นก็สวดให้มันปกติอย่าไปล้ำหน้าเขาอย่าไปถอยนะสวด
ทำนองทำนอง
อ่ะอย่างสวดอย่างนี้นะ แม่ชีก็กำหนดคลื่นเข้าไปในคลื่นนะ คลื่นให้มันมีความรู้สึกอะ แม่ชีร้องเพลงอะ ถ้าร้องสนุกเนี่ยมันสนุกไหม ถ้าสวดมนต์สนุกมันสนุกไหม อ้าวก็ถูกแล้ว มันเข้าไปในบทสวดไหม ถ้าแม่ชีเข้าไปเรื่อยๆนี่นะ พลังงานเยอะ หลวงตาเชื่อนะเนี่ยถึงได้หลอกให้คนสวดมนต์ทั่วประเทศทั่วโลกเนี่ย บางคนก็หลอกได้บางคนสิบปียังหลอกไม่ได้เลย มันก็อยู่อย่างนั้นแหละ เพราะมันไม่เข้าใจไง ใช่ไหม <laughs> เอาก็ถูก สวดแล้วมีประโยชน์ท่าน <laughs> เองก็สวดดิเออเองไปบอกใครก็ได้สวดนะถ้าสวดมีประโยชน์ก็สวดนานไม่มีประโยชน์อย่าไปสวด นะสวดไม่มีประโยชน์สวดทำไมล่ะ จริงไหมตัวเออ ง่ายไหม ง่ายเนี่ยหลวงตาสวดมนต์ในเลี้ยงชีวิตเนี่ย เลี้ยงชีวิตตัวเองยังไม่พอด้วย เลี้ยงชีมั่งเลี้ยงพระมั่ง มีเท่าไหร่ก็แจกหมดละ เนี่ยมีคนถวายเงินหลวงตาก็แจกหมดละ จะถามหลวงพี่ก็ดิ แจก ถามว่าถวายเพื่ออะไร ถวายส่วนตัวนะยิ่งส่วนตัวยิ่งแจกเร็ว ใกล้ๆแจกหมดละ
ถ้าเกิดเราอยากเห็นอดีตอยากเห็นอนาคตของตัวเองอะค่ะเราสามารถทำยังไงคะ
เด็กๆทำใจให้สบายก็เห็นแล้ว
มันไม่ต้องมีพื้นฐานเก่าเลยเหรอคะ
โอ้โหพื้นฐานเก่าก็นี่เนี่ยทำอยู่เนี่ย ทำชั่วโมงที่แล้วก็เก่าแล้ว เชื่อใช่ไหมเออ ปีที่แล้วก็เก่าแล้วไม่ใช่ ไม่ใช่ปีที่แล้วก็อย่างเดิม ชั่วโมงที่แล้วก็อย่างเดิมเนี่ยไม่ใช่ สวดให้มัน อินกับบทสวดดิไม่ใช่อินกับเพลงอ่ะ เข้าไปในคลื่นอย่างเขาเปิดเทปนี่เนี่ยเข้าไปเลยฟับเลย เวลาสวดจังหวะเนี่ยมันจะโอ้โหมันเพลินเลยฮะ ชั่วโมงนี้เนี่ย โอ้โหมันทำไมมันแป๊บเดียวอะ
มันต้องเกลี่ยจิตทั้งวันเลยนะคะกว่าจิตจะเบาจริงๆนะคะ
อ้าวก็ถูก ก็ถูกละ ไม่ใช่มีงานอะไรล่ะ ไม่มีเขาให้กินนอนสวดมนต์ใช่ไหมล่ะโอ้ ข้าวก็มีกิน ห้องก็มีนอน ตายเขาก็เผาให้เสร็จ เอ้ยเอาอะไรอ่ะ หลวงตาทดลองมาแล้วที่หลวงพ่อท่านพูดพูดเนี่ย ท่านบอกเองทำปัจจุบันมันย้อนอดีตแล้วไปอนาคต เองสังเกตได้นะอดีตเองเนี่ย มันจะฟูฟูขึ้นมา จะมีคนรู้จักท่านบอก กี่ภพกี่ชาติมันก็จะย้อนไป แล้วข้างหน้าด้วยท่านบอก ปัจจุบันมันย้อนอดีตแล้วไปข้างหน้า มันได้ไล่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 กันไปโอ้ยแต่รู้แล้วเนี่ย สุดยอดไม่ชี ไม่อยากจะคุยเลย
การที่
ทำไม ฮะ
อดีตกับอนาคตถ้าเราเห็นแล้วมันดียังไงคะ
อ้าวเราจะได้เพิ่มอนาคตไง อดีตเคยเป็นอะไร อนาคตต้องใหญ่กว่าเก่า เพราะปัจจุบันในตรงกลางไง ใช่ไหมเออ ไม่ใช่ใหญ่ชาติเดียวกูก็ตกกระป๋องเลยไม่ใช่ มันต้องใหญ่ไปเรื่อยๆไง ใหญ่แบบยาวๆอ่ะ กินยาวๆไม่ใช่ไม่ใช่กินสั้นๆ แม่ชีนี่โชคดีนะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เนี่ยโชคดีมากนะ ถ้าเอาจริงๆเนี่ย ได้อยู่นะ ไม่มีภาระอะไร ไม่มี ความหลงความรักอะไรก็ไม่เคยมี มีอยู่แต่ว่าไม่ได้ ใช่ไหม สิ่งที่ได้ไม่ได้คิดสิ่งที่คิดก็ไม่ได้อะไรประมาณนี้
อืม คำถามในนี้นะคะหลวงตาอืมตายแล้วฟื้นนี้ทำไม มีมีจริงใช่ไหมคะ
มีฮะเยอะเลย ที่วัดสแกก็มีหลวงพ่อท่านเล่าให้ฟังประจำยายคนนั้นอ่ะ ยายผัว ผัวก็เป็นคนจีน แล้วมามีเมียแถว แต่วัดสแกมัน ริมคลองใช่ไหมคลองอะไรคลองข้าวเม่าอะไร เวลาพระไปบิณฑบาตก็พายเรือ คนเฒ่าก็ ใส่บาตรทุกวันอ่ะ ผัวเมียคู่นี้ ใส่บาตรทุกวันแต่เมียใส่ผัวไม่ใส่ เพราะนั้นเมียจะไปแต่เช้าไงไปตลาดหัวรอเนี่ยต้องพายเรือไป ถนนไม่มี มันก็ต้องไปแต่เช้าใช่ไหมล่ะเออ ก็ลืม ลืมลืมทำไม่ให้ พระก็มาเหมือนเดิมอ่ะ อีตาลุงคนนั้นอ่ะ มองไปมองมาไม่เห็นก็อะไร เห็นกล้วยสุกมั่งดิบมั่งอะไร ก็ใส่ไป ประมาณนี้ ไม่กี่วันแกก็ตาย แกเล่าให้ฟังเองนะ นี่เรื่องจริงนะเนี่ย พอแกฟื้นแกตายแล้ว มันก็เป็นคนหย่อมๆมันนะพูดถึงบุญไม่มาก กรรมดีไม่มากกรรมไม่ดีก็ไม่มากพวกนี้จะไป ไปให้รอให้พญายมสอบสวนนั่นแหละ มันก็มีการกินข้าวกินอะไรกันใช่ไหม เขาก็นั่งกินไง แกก็หิวก็ขอเขากินอ่ะ เขาก็ให้กินแต่กินไม่ได้ มันกินแล้วก็เป็นไฟอะไรประมาณเนี้ยเขาก็ชี้นั่นน่ะของแกอยู่โน่นน่ะห้อยอยู่โน่น กล้วยนั่นแหละ กล้วยดิบดิบดิบสุกๆนั่นแหละ พอแกแค่กินนะ ไม่นานนะ สักพักแก เข้าพาแกไป สำนักพญายมเพราะว่าแกยังไม่ไม่ถึงกำหนด ก็เอามาส่ง พอแกฟื้นน่ะเมียไม่ได้ทำแล้วนะแกทำเองนะตอนเนี้ย
เหตุที่บางคนตายแล้วก็ไม่ฟื้นเลยแล้วก็คือ ก็
ไปตามกรรม
ไปตามกรรมแต่ว่าตายแล้วฟื้นแปลว่าอาจจะยังกรรมไม่หมดนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ถูก เขาจะรอที่ พญายมส่วนใหญ่พวกที่ ที่ฟื้นในส่วนใหญ่กรรมน้อยฮะไม่ใช่ กรรมน้อยกรรมทั้งสองอย่างอะน้อย กรรมทั้งสองอย่างน้อยเนี่ยพญายมเนี่ยเขาจะถามแล้ว ทำบุญอะไรมาไหมถ้าจำได้เขาก็จะไปให้ไปเป็นเทวดานะ ถ้าจำไม่ได้ก็ จำแต่กรรมไม่เดียวกันลงข้างล่างนิดหน่อยไม่มาก ส่วนใหญ่จะเกิดเลย
ไม่ใช่ทุกคนต้องไปพญายมอะเนาะคะ
โธ่ทุกคนกำหนดได้อย่างคน เนี่ยฝึกกรรมฐานเนี่ย <laughs> บางคนไม่เกิดเขาก็ไปดินแดนนิพพานหมดแล้วดินแดนไม่เกิดแล้ว ไม่ผ่านอะไร บางคนก็ไปพรหมไปเทวดาบางคนนึกถึงความดี <laughs> ก็ไปเทวดานึกถึง ไม่ดีก็ลงข้างล่างไง บางคนก็เข้าท้อง รู้หรือเปล่าไม่ใช่ว่า มนุษย์สัตว์วิญญาณเนี่ย มันเวียนได้ตายเกิดทุกลมหายใจเข้าออก เนี่ยเดี๋ยวนี้ สรรพสัตว์ทั้งหลาย ในโลกธาตุเนี่ยมันเวียนว่ายตายเกิดทุกลมหายใจเข้าออก มนุษย์ข้างล่างมันขึ้นข้างบนมันเวียนก็เวียนมาเนี่ย นี่เรื่องจริงนะ เราอ่ะก็จะไปเหมือนกันนะ <laughs> ถึงเวลามันก็ไปเหมือนเขานั่นแหละแล้วไม่ใช่จะไปไหน นะปัญหาอย่างนี้จะไปไหนนะโลกวิญญาณไม่เหมือนโลกมนุษย์นะ เออมันมีรูปเดียว มันมีอารมณ์เดียว วิญญาณนะเป็นผีเป็นวิญญาณเป็นนามธรรม มันเปลี่ยน อารมณ์ไม่ได้ด้วยก็ออกจากร่างแล้ว ลมไหนลมนั้นน่ะ ถ้าไม่ชีไม่ฝึกนะมันไปตามกรรม อารมณ์สุดท้ายคือกรรมมันแหละถ้าคิดดีก็สาธุไปดี ถ้าคิดไม่ดีล่ะ กรรมไม่ดีมันก็เข้าอ่ะกระแสของกรรม ทั้งดีและไม่ดี นี่คือธรรมชาติจริงๆนะนี่คือพุทธศาสตร์ ไม่ใช่ไปเรียนหนังสือนะพุทธศาสตร์นะ มันต้องฝึก จิต ท่านว่าจิตตภาวนานี่แหละฝึกกรรมฐานเนี่ย กรรมคือการกระทำฐานก็คือจิตเนี่ยตัวเองเนี่ยฝึกตัวเองให้มันรู้ ใช่ไหม
เรื่องเรื่องการตายอะค่ะหลวงตาตอนตายเวลาธาตุมันบีบแบบมันทรมานสุดๆเลยถูกต้องไหมคะ
โอ้ ทุกอะไร ที่มากที่สุดที่พุทธเจ้าท่านสอนคือออกจากร่าง ทุกคือสิ่งสิ่งที่ทนไม่ได้ ยังทนไม่ได้เพราะโดนธาตุบีบมา
เนี่ย
<laughs> ไม่ใช่ทุกข์จากผัวทิ้งเมียทิ้งผู้ผิดหวังอันนั้นมัน ไม่ใช่ทุกข์จริงๆอันนั้นมันทุกข์หาเรื่องเอง ทุกข์จริงๆคือทุกข์ออกจากร่างไง ไม่ใช่ปวดฟันเอา ให้สองทางเลือก ไปถอนฟัน หรือกินยาหรือออกจากร่าง <laughs> สองทางไม่ใช่เลือกอะไรเอา ไม่ใช่กลัวตายไม่ใช่ก็ไปกินยานะ ไปหาหมอ กินยาแก้ปวด ทนได้ไหม ไม่ได้นั่นคือทุกข์จริงๆ
ถ้าตายระหว่างที่ใจเราทรมานกับธาตุขันธ์นะคะส่วนใหญ่ไปไหนอะคะ
นรกดิ มีอารมณ์เดียวจนหมด คลื่นของกรรมที่ทำในโลกถึงจะเปลี่ยนอารมณ์ได้ ถึงจะเปลี่ยนคลื่นได้ ถ้ามีความดีก็เกิดเป็นเทวดา ถ้าไม่มีความดีเลยก็เกิดเป็นมนุษย์ มนุษย์คือมนุษย์พิกลพิการอะไรก็แล้วแต่กรรม เพราะนั้นมนุษย์จึงไม่ไม่เท่ากัน หน้าตารูปร่างอะไรไม่เท่ากันถ้าแม่ชีฝึกเนี่ยตายปั๊บ ชาติหน้านี่เอาหล่อคนนี้ก็ได้เนี่ย สวยยังไงก็ได้ สวยไปหมดก็ได้ ใช่มันอยู่ที่จิต เข้าใจไหม มันอยู่ที่จิต ทุกอย่างสำเร็จที่ใจที่จิตเนี่ย มันควบคุมอะไรทั้งหมดนะ ใช่ไหมแม่ชีควบคุมได้เนี่ยเขาด่าแม่ชีก็เฉยๆนี่คือการควบคุมได้ แม่ชีจะควบคุมมันได้ก็คือแม่ชีต้องฝึก ไม่นะคลื่นจะมาเนี่ยก็หลบไปแล้ว รู้ว่ามันจะด่าแล้วก็หลบแล้ว คือจิตมันเป็นตัวรู้ รู้สารพัดนะบางคนรู้ทั้งโลกรู้โลกรู้หมดเลยรู้ทุกอย่าง ยกเว้นตัวกูเอง ไม่รู้ จริงไหมล่ะเออเรียนไปหมดอ่านหมดนะเข้าส้วมยังอ่านเลย อ่านโลกโลกอ่ะรู้หมดแล้ว แต่วันตายกูยังไม่รู้เลยว่าตายเมื่อไหร่ จริงไหมบางคน ฆ่าตัวตาย เรียนโลกมาก อ้าวทำไมอ่ะไปฆ่าทำไม ไม่ฆ่าก็ตาย
ตายแบบทรมานแปลว่าจิตอาจจะจับไป มีแบบจับไปภูมิดีไหมคะ
ไม่มี กรรมล้วนๆ กรรมที่ทำในโลกมนุษย์นี่ล้วนๆเลย
ถ้าห้อยพระอยู่ช่วยได้ไหมคะ
โอ้หลวงพ่อช่วยเราไม่ได้หรอกนะเวลาเราจิตเราไม่ได้อยู่กับท่านนะ จะอยู่กับท่านตลอดเลย ถ้าคนอยู่กับท่านตลอดคงไม่เป็นอย่างนี้หรอก ก็คงรู้อะไรมั่งล่ะ ใช่ไหมก็อยู่กับท่านนะ ก็คุยกับท่านหลวงพ่อครับ หลวงพ่อ ห้าจี ครับ อย่าลืมผมนะครับอะไรประมาณเนี้ย
แล้วถ้าเกิด กำลังจะตายแบบไม่รู้ไม่รู้ล่ะคะ
อ้าว
ตายแบบงงๆเนี่ยค่ะ
อ๋อถ้าแม่ชีอยู่ก็ สัพเพหรือก็นึกถึงหลวงปู่ แผ่ไป เขาก็เห็นสว่างความสว่างเขาอาจจะไปกับความสว่างนั้นได้ หรือไม่ก็เอาพระไปให้เขาประมาณเนี้ย
การที่เราจะเปลี่ยนดวงตัวเองให้ดีขึ้นนะคะทำยังไงคะเพราะบางทีก็หาทางออกหลายๆทางเนี่ยค่ะ
โอ้หลวงตาว่าดวงมันอยู่ที่เราฮะ ปัจจุบันมาจากไหน มาจากอดีตใช่ไหมล่ะ การกระทำปัจจุบันไปไหนไปอนาคต เราเปลี่ยนปัจจุ อดีตไม่ได้ใช่ไหม แต่เราเปลี่ยนปัจจุบันไปอนาคตได้เข้าใจไหมเออเออ หลวงตาเนี่ยทุกข์มาตั้งแต่เด็ก ทุกข์มาตั้งแต่ออกแล้ว แม่มีท้องพ่อก็ทิ้งแม่ไปแล้ว ออกจากท้องแม่แม่ก็ทิ้งหลวงตาไปอีก <laughs> ต้องย่าต้องยายต้องนู่นเลี้ยง เป็นยังไงอ่ะชีวิตเป็นยังไง เออกรรมล้วนๆเลยอ่ะ <laughs> เมื่อก่อนยังนึกว่าโอ้กูนี่ทำไมเกิดมามันลำบากอย่างงี้วะ เวลาอุบัติเหตุเอาหัวลงพื้นอีกละประจำเลย <laughs> เรียนหนังสืออ่าน ไม่ค่อยออกจบป สี่ ทั้งอ่านกุกกุกกักกักเลย <laughs> เข้าใจเพราะกระทบกระเทือนทางสมอง อุบัติเหตุประจำ ต้องเลี้ยงชีวิตตั้งแต่เด็กคนเดียว ไปอยู่กับใครไม่ได้นานเขาด่ากูก็หนีแล้ว <laughs> ญาติด่ากูก็หนีก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนอายุยี่สิบเอ็ดสมัครทหารเลย ขนาดญาติเป็น เป็นอะไรนะ เออสัจดีนะ อาเป็นสัจดีหลวงตายังไม่ไปขอก็เลย สมัครเลย <laughs> พอเริ่มเป็นทหารถึงโอ้ค่อยยังชั่วหน่อย กรรม เริ่มคิดมาเจอหลวงพ่อจบเลย เนี่ยตรงนี้มาจุดนี้ถ้าไม่เจอท่านกับป่านนี้ก็ตายไปแล้วล่ะ ท่านบอกเองปาณาติบาตเยอะ เองต้องห่างห่างจากพระไม่ได้ ห่างจากข้าไม่ได้หนีจากพระไม่ได้โดยเด็ดขาด เพราะเองหนีไปจากพระเองก็จะ โลกมันก็จะปาไป ใช่ไหมไม่ชีคิดถึงโลกมันก็ไปเรื่อยๆใช่ไหมล่ะ ถ้าไม่ชีกรรมธิพระเนี่ยมันก็ยัง กระแสโลกก็ปิดไป มันก็เลยมาถึงจุดนี้นะ เพราะเราไม่อยู่กับพระเราคงไม่มาถึงจุดนี้แน่นอนนะ ลองคิดดูนะ
ช่วงที่หลวงตาแบบเจอทุกข์หนักๆแบบ มีมีท้อมั้งไหมคะหรือมีคิดที่จะแบบ
ไม่ได้ท้อนะ
สั้นไหมอะไรเงี้ยค่ะ
ก็เห็นเขาทั่วไปเขาก็เหมือนเราคนเหมือนเราเยอะแยะ ยิ่งกว่าเราอีกเยอะแยะใช่ไหมล่ะ แล้วก็ไม่ท้อเลยสมัยก่อนมันหากินง่ายไหมชี หากินจะหากินเนี่ยอู้ เข้าไปในป่าก็ได้กินแล้ว สมัยนี้ไปหากินเนี่ย น้ำก็ยังต้องซื้อเลยสมัย <laughs> สมัยก่อนไปไหนกินน้ำที่ไหนก็ได้ จะไปกินปิงก็แล้วกัน น้ำสมัยก่อนมันมีปิงไง โอ้ถ้าเป็นถ้าหลวงตาเกิดในในยุคนี้นะเป็นโจรแน่นอนเลย เอาจริงโจรแน่นอนฆ่าแน่นอนเลยฮะ เพราะ มันอยู่ได้วัตถุไงยุคนี้ใช่ไหมล่ะ อยู่ในวัตถุแล้วตัวเองเรียนหนังสือไม่ได้ด้วยเพราะสมองไม่ดีด้วย กูเป็นโจรแน่นอนเลยฮะ ดีเจอหลวงพ่อก่อนนะ ก็เลยไม่ได้เป็นโจร <laughs> ก็เลยเป็นพระก่อนนะ เป็นพระเป็นจักรพรรดิ เขายังชั่วหน่อย
หมดพอดี หมดพอดี โอเคนะ
อ้าวหมดเลยเหรอ อุ้ย ทำไมหมดเร็วอ่ะ โชว์ทำได้ถึงสองยาม
เอาอีกคำเหรอ โอเคงั้นเองต่อเลย
ได้
อ๋อได้คือถามต่อค่ะ
คนใน เว็บเขาเขากำลังฟังอยู่
สงสัยว่าเรานะคะไม่อยากให้กรรมไม่ดีตามเราทันทำไงคะ
อ้าว อยู่กับบทสวดมนต์อยู่กับพระดิ เวลาขึ้นไม่ดีมันก็กลับมาหาพระดิ อย่างที่หลวงพ่อท่านสอนหลวงตาน่ะ อารมณ์ไม่ดีให้เปลี่ยนเข้ามาหาพระ มาสวดมนต์มาแผ่เมตตามาโมทนาบุญมาบันทึกบุญถ้ามันเอาไม่อยู่ให้ร้องเพลง เต้นเลยร้องเพลงเลยให้หนีจากคลื่นไม่ดีซะ เพราะคลื่นไม่ดีเนี่ยลองคิดดูมันดึงในสิ่งที่ไม่ดีมา กรรมมันมาจากคลื่นทางตาหูจมูกลิ้นกายจากรูปรสกลิ่นเสียง แม่ชีจะสังเกตในชีวิตแม่ชีเนี่ยถ้าพิจารณาจริงๆนะเวลามีโชคมันจะรู้เลย ใช่ไหมเวลามีเคราะห์มันก็จะรู้เลยรู้เองนะ นั่นนะคือมันมาจากไหน ตาหูจมูกลิ้นกายจากรูปรสกลิ่นเสียง อยากให้กรรมดีส่งผลตลอด แม่ชีต้องพูดดีทำดีแล้วคิดดี แม่ชีต้องสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญ ให้จิตมาอยู่กับความดีให้ไว เป็นไงเปลี่ยนไหม อ่าความไม่ดีอยู่อย่างเก่าไหม เอ่อความดีเพิ่มขึ้นไหม ไม่ใช่จากได้อะไรอ่ะ ความดีมีทั่วไปในโลกนะ ความไม่ดีก็มีทั่วไปในโลกนะ แค่นี้ก็ดำรงชีวิตได้แล้วไม่ต้องโอดควรโอ้ชีวิตนี่ลำบากไม่รู้จะทำอะไร ไม่รู้จักความดีและความไม่ดีที่ท่านทิ้งไว้ให้เรา เอามาเป็นประโยชน์ไม่รู้ ใช่ไหมเขาให้สวดมนต์ก็ไม่สวดอ่ะ <laughs> แล้วจะเอาอะไรอ่ะแค่สวดมนต์จะทำไม่ได้จะเอาอะไร ในชีวิตนี้ จริงไหมล่ะชีว่า ทุกอย่างอยู่ที่บทสวด มันมันกำลังมัน รวยสวดมนต์แล้วรวย รวย เนี่ยหลวงตาเนี่ยสวดมนต์ตั้งแต่เจอหลวงพ่อ อ้าวก็จริงนะ ก็ต้องบอกให้เนี่ย <laughs> ถามว่าหลวงตาจนไหมเอา ไม่เลย ไม่รู้ว่าความจนเป็นยังไงนะไม่รู้เลย ไม่รู้เลยความจนเป็นยังไง มีกินทุกวัน รับรองไม่จน มีกินมันจนไม่เอา เออ จริงไหมสุ รวยนะ <laughs> จะกินอะไรก็ได้
กินกล้วยก็ไม่จนแล้ว
ทุก ทุกวันนะก็กินกล้วยกับไข่ ตอนเช้า